สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะ วันนี้อยู่เจ้า Harley Davidson นะผมเป็นสาย touring Pan America นะผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ผมบอกเลยครับมีไม่กี่คันในประเทศไทยนะที่แต่งแบบนี้นะ โหสาย motard มาพร้อมท่อ เอส ซี เบิกใหม่แท้คู่นะครับผมพร้อมเดิน full ทั้งเส้นเป็นไทเทเนียม อ่า งานเชื่อมเลยครับอย่างดีครับผม มา คาร์บอนหลายจุดเลยครับผม แล้วก็มีคาร์บอนอกล่างนะ นะกาบมะน้ำแต่งกระล้มกลางแต่งมีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ปั๊มหน้านะครับผม เอ็ม ห้าสิบ นะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมล้อนะครับผม โอ ซี นะ เบิกใหม่นะครับผม สีทองด้านมาข้างหน้า มีกาดไฟหน้ามาให้ครับแล้วบางคนหน้าเพียวคาร์บอนนะครับบางคนหน้า ชิวมาชิวมาดูชิวชิวสามารถปรับระดับได้นะ อ่ะสายซิ่ง อ่ะอยากเดินทางครับปรับสูงอ่ากันลมมาไล่ของแต่งต่อครับผม อ่ะชุดนี้ก็คาร์บอนก็มีนะน่ะมาพร้อมสายไฟนะครับผมทีนี้ก็ครอบสเตอร์หน้าคาร์บอนนะครับผม พักเท้านี่เป็นคาร์บอนเลยครับ แล้วก็บางบางคนหลัง อ่าเป็นคาร์บอนนะ พร้อมโช้คหลัง Öhlins แท้นะผมเป็น sub tank นะ อ่า รับน้ำหนักได้ดีๆครับผม สีเปท้ายครับผมทำเป็นสีแดงครับผมเอกลักษณ์ตัดกับสีเทาแลมโบเดิมเป็นสีดำนะผมและสติกเกอร์นะแล้วก็มีครอบท้ายครับผม เป็นคาร์บอนนะพร้อมไฟ มีไฟเลี้ยวเนี่ย มีไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับผม นะ สว่างสว่างเลยไฟเลี้ยว ไล่ดูช่วงคาดกลางนะผมมา ก็เป็นคาร์บอนนะครับผมนะมีเพจ Pan America อยู่ตรงนี้ให้ครบครับมาพร้อมการสะบัดครับรถแบบนี้ต้องมีการสะบัด Öhlins แท้นะผมเบิกใหม่นะอ่ะแล้วก็มีปั๊มบนนะผมมีเยอะจริง เป็นของ Brembo นะนะ เป็น อาร์ ซี เอส แล้วก็พร้อมมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะผม แล้วก็กระจกแต่งอีกนะ มองเห็นข้างหลังชัดเจนมาดูเลขไมล์ครับ หน้าจอสวยเลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยกิโลปรับได้หมดดูโหมดครับ อ่ะสปอร์ต ขึ้นเขาครับผมฝน แล้วก็ถนนทั่วไปครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน แบบท่อครับผมอันนี้เดินเบานะ ผมก็ได้ฟัง แค่ท่อก็ลั่นมากครับผม เดินท่อ full เอส ซี ก็เป็นแสนนะครับ ท่านใดสนใจครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีอ่ะออกรถใช้เงินไม่เยอะนะครับผมสำหรับคันนี้อยากแตกต่างและไม่เหมือนใครต้องคันนี้แล้วผม Pan America นะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ดสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ